oneD สนุกฟรีดีทุกวัน oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ย้ายมาสู่อาชีพที่เรียกว่าเสี่ยงกับการเจอผีบ้าง
อา
ผู้ชมอันดับหนึ่งเลยสัปเหร่อต้องมา
อาใช่
อันดับสองหายใจรดต้นคอสัปเหร่อกู้ภัยต้องมี
อา
เออจริง
นี่ข่าวนี้กู้ภัยทีมหนึ่งคุณผู้ชมขา ไปเก็บศพคนที่เขาผูกคอตาย
อืม
คราวนี้พอเก็บศพเสร็จปั๊บธรรมชาติกันไหมเราก็เอาไปแต่ศพใช่ไหมล่ะ
อืม
อา
เก็บศพได้เราก็เอาไปที่วัด
อา
ไม่ได้เอาเชือกที่ผูกคอศพไปด้วย
อ้าว
อา
ปรากฏว่าผีทวงเชือก
ฮะ
ฮะ
ผีมาทวงเชือกคุณผู้ชมทำยังไงคะนี่กู้ภัยก็ต้องรีบกลับไปที่บ้านนี่ แกะเชือกค่ะคุณคะ
อุ๊ย
อุ๊ย
ตรงนี้เหรอ
เอาเชือกไปคืนคุณผีนี่เชือกเส้นนี้คุณผู้ชมคะเป็นเชือกที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนผูกคอฆ่าตัว
อ
อ๋อใช้เชือกเส้
ตาย
ืม
นนี้เลยอุ๊ยตายตายแล้ว
ถูกต้อง คุณวรบดินทร์เนี่ยนะคะเป็นหัวหน้าหน่วยกู้ภัยมูลนิธิที่ บุรีรัมย์ก็
อืม
ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าตอนวันที่ 28 เนี่ยได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านบอกว่าให้ไปช่วยเก็บศพผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
อายุ 21 ปีผูกคอตายเสียชีวิตอยู่ในบ้านก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณเกือบอาทิตย์
อืม
อ่ะพี่วรบดินทร์ก็ไปกับทีมทั้งหมด 5 คนด้วยกันพอทำงานเสร็จเก็บศพเสร็จปั๊บก็เอาศพเนี่ยไปส่งญาติให้
ครับ อืม
อืม
ญาติเนี่ยพาไปส่งวัดต่อ
อืม
เสร็จแล้วทางตัวพี่เขาเองกับทีมงานเนี่ยก็กลับสิกลับหน่วยกู้ภัย
อืม อ้าวก็เสร็จแล้วนี่นา
เสร็จแล้วกว่าจะถึงหน่วยกู้ภัยก็แหมดึกพอดีเที่ยงคืนโดยประมาณ
อืม
อุ๊ยเวลาน่ากลัวนะ
อุ๊ยตายแล้ว
คราวนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าพอไปถึงหน่วยกู้ภัยปั๊บทีมงานของพี่เขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแบบดำๆมืดๆคุณผู้ชมคือเห็นหน้าไม่ชัดแต่รู้สึกว่า
อุ๊ย
แม่จะว่าเป็นคนก็ไม่ใช่ลักษณะมันแปลกนั่งร้องไห้อยู่หน้ารถ
สาธิตหน่อยได้ไหมยังไง
เฮ้ย
ฮะอ้าว
พอเป็นผีให้ฉันสาธิตตลอดจินตนาการเองบ้างสิ
อ๋อโอเคมันนึกภาพไม่ออกไง
คือลักษณะหลอนๆดูแล้วรู้เลยว่าไม่ใช่คน
อ้อ
เหรอ
นั่งร้องไห้แต่คราวนี้พี่วรบดินทร์เนี่ยเขาเป็น
อ้อ
อ้าว
หัวหน้าเขาก็ต้องจิตแข็งกว่าชาวบ้านเขา
อ้อ
อ้อๆๆ
พี่วรบดินทร์ก็เลยไม่ได้สนใจในสิ่งที่ลูกน้องบอกไปอาบน้ำนอนดีกว่า
อืมๆ อืม
สบายสบายพอตี 3เท่านั้นล่ะ
เป็นไง
แล้วยังไงครับ
เงาดำๆมานั่งอยู่ที่ปลายเตียง
เฮ้ย
ร้องไห้ ยังงี้
อีกแล้ว
ยังงี้พี่วรบดินทร์รู้เลยไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะเงานั้นเนี่ยที่เห็นหน้าไม่ได้ชัดคือ
อ้อๆ
มันคลับคลายคลับคลา
อ๋อ
มันเห็นไม่ชัดแต่มันรู้ว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
อ้อ
อ้อ
บอกว่า ขอให้กู้ภัยเนี่ยกลับไปเอาเชือกมาด้วยเพราะว่าตอนนี้กลับบ้านไม่ได้ถ้าไม่มีเชือก
ฮะ
อ๋อต้องเอาเชือกไปด้วยเหรอ
ต้องเอาเชือกกลับไปนี่เราก็เพิ่งรู้นะ
อ้อใช่
เออๆ
ทีมกู้ภัยก็เลยมาประชุมว่าอยู่ไม่ได้แล้วพวกเรากลับไปเอาเชือกจ้ะก็เลยเกิดสถานการณ์ของการเอาเชือกนี้แล้วกลับไปที่วัด
อุ๊ย
ประเด็นที่น่าสนใจอยู่ที่ว่าตอน
ยังไงครับ
ยังไง
แรกสุดอะยังไม่แน่ใจหรอกว่าอันนี้คือวิญญาณของผู้ชายที่เพิ่งผูกคอตายหรือเปล่า
อาๆ
อืม
เพียงแต่ว่าอ่ะก็น่าจะใช่อันนี้นะเพราะว่า
อืม
หน้าน่ะตอนที่เราเก็บศพอะศพเริ่มอืดแล้ว
อ๋อเริ่มเปลี่ยน
อาๆๆ
มันอาทิตย์หนึ่งแล้ว
แล้วเริ่มเปลี่ยนสีอืมๆ
แต่พอเหลือบป๊าบไปเห็นรูปตรงหน้าโลงศพอะ
เออ
มันใช่เลยอะกับที่เห็นเป็นเงาดำๆน่ะก็เลยอ้าวคุณผู้ชมและ
อุ๊ยตาย อืม
confirm จากอะไรรู้ไหมเพื่อนบ้านของผู้ชายคนที่ผูกคอตาย
เออๆ
เขาบอกว่าเขาอะเห็นว่ามีคนอะอยู่ที่บ้านหลังนี้นะ
อืม
ทำความสะอาดบ้านอยู่ทั้งที่ผู้ชายคนนี้ตายไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อ้าวแต่ยังเห็นอยู่
แต่ยังเห็นอยู่เมื่อวานซืนเมื่อเช้าอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เนี่ยก็ดึกดึกดื่นๆฉันต้องมานั่งเล่าข่าวผีนะคุณผู้ชม้
โอ ยพี่พุทธไม่ต้องกลัวหรอกแหมอยู่กับตัวเองมาได้ต้องนาน
คิงดีนะว่าจริงอันนี้บังเอาไว้นะไม่งั้นจะโดนไม่ใช่ดอยนะคุณผู้ชม หายกลัวเลยโมโหแทนเลยตอนนี้คุณผู้ชม
ขอบคุณพาดิชั่นนอกจากช่วยป้องกันเรื่องของโรคระบาดแล้วยังช่วยป้องกันให้ผมปลอดภัยด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่คือ
ครับผม
ถ้าใครก็ตามที่ยังมีชีวิตอยู่นะอย่าลืมในการที่จะรักแล้วก็ใส่ใจดูแลตัวเองดูแลคนที่เรารักครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะจากไปจากโลกใบนี้ เมื่อไหร่ดังนั้นต้องมีสติใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
ใช่ ข่าวแหกโค้ง ข่าวแหกโค้ง